และเรียนเชิญเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะเรียนเชิญขณะนี้เจ้าภาพก,กำลังจุดธูปเทียนสร้างขัง,งะมามีปลาการเวลายกฆ่าสัพรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมกับตัวของพหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมานิสาเจ้าวาดวัสีรวน เ okay. ดินเข้าไปแล้วประจานผ้าเดินมาเลยครับ

เสียงประชาชนผมแทบจะล้มตลอดเือแบบผูกขาดมากาเศรษฐกิจมันแย่ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็โนเหมือนเดิมผมอยากได้ผู้นําคนใหม่แบบไหน,นอยากได้คนดีๆเข้ามาอย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนินไปกาไม่รวมกินนั่นเมืองประเทศชาติมันจเจริญไปนานแล้วกับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี2566นี้ติดตามแบบเกาะความสนามการเมืองใน daily news จับจุดเลือกตั้ง66ได้ที่ daily news online